i dare you to fix me I'm crossing the line again Falling on my knees No strangers to pay It's never ending กุยหอมจังเลยวันนี้ทำเค้กกล้วยหอมด้วยนะคะ เอาใส่กับข้าวโอ๊ตแล้วไข่สองฟองแล้วก็เอาไฟอ่อนๆแล้วก็ใส่พวกตระกูลถั่วลงไป <up> ใส่งาลงไปหอมมากเลยค่ะ <'m> อ๋อใส่อบเชยลงไปด้วยดูค่ะ ไม่มีน้ำตาลนะคะใส่เกลือลงไปเฉยๆอ็ลงไปอีกนิดหน่อยมันร้อนเดี๋ยวมันไหมดูค่ะดูวกหมสามลูก มันดำแล้วนะคะคงหวานมากเลยแหละไม่อยากทิ้งก็เลยเอามาบี้บใส่กับข้าวโอ๊ตใส่ไข่ไก่เดี๋ยวปิดไว้ดีกว่าอุ้ยยังไม่กลับนะคะ <I> แต่มันไม่ไม่หน่อย เราทำจิ้มด uh, ูแล oh, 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 ้วอร่อยหอมด้วยดูครั มันหวานมากเลยหวานเกินเหตุไม่มีน้ำตาลเลยเดี <My life. S 1> ๋ยวปิดให้มันเราอุไปก่อนนะคะ <The price. S 1> อันนี้ตัดกิ่งไม้สดมานะคะ s <S แช่น้ำไว้ so มันก็อยู่ได้นานอยู่นะ เอามาประดับใบสวยฮะก็สวยนะะคแล้วครับแล้วครับเอาดีกว่าเนี้แหละเดี๋ยวด้านนู้นให้มันเป็นสีก่อน จะหวาวนอะไรขนกันกันไปก่อนจบกลิปนะคะลากอนทุกอีก Shine a light I can see